โอ้โหถ่ายแบบชุลมุนมากนะครับผม ชมสาวิ่งไปทั่วครับ <laughs> วิ่งไปทั่วครับ
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ก็ นี่นะครับพอไม้ก็ได้ขึ้นไปบนรถแล้วนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ กำลังพอไม้นะครับก็ได้ขึ้นมา ขึ้นบนรถนะครับ มาเพื่อมาถ่ายทำนะครับ ที่อ่าป่าหญ้าของเรานะแปลงแปลงหญ้าของเราเองนะครับอ่า นี่ครับ
ครับผมรถเขา กว้างดีครับ
สวยดีครับ ดูครับดู
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนหญ้านะครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI วันนี้เราจะมาถ่ายทำโฆษณารถ Ford ให้กับทาง บริษัท Ford สุรินทร์นะครับผม
โอ้ดูครับ สวยมากเลยนะครับดูครับโอ้คือนะยืนเข้ายืนเข้า
ฮะ
<laughs> เออ ครับ <laughs> เป็นไงครับนายแบบของเราวันนี้ เออ ถือว่ารถ
มีเสื้อทีมงานของเราเลยเนาะ
ครับ ถือว่ารถของทางบริษัท Ford นะครับโอ้ก็ ทำมาได้สวยมากเลยนะครับ นี่ครับใหญ่ดีครับ อ่า อย่างที่ <laughs> สุดยอดมากเลยครับ ต้องถอดมีดออกก่อนนะครับเดี๋ยวโดนรถใหม่เขา <laughs> ตอนนี้ก็ ทางพนักงานนะครับกำลังหา สถานที่นะครับดูสถานที่ ตอนนี้ก็ทางพนักงานนะครับกำลังจะ เอารถเข้ามาใน ทางช่องอุโมงค์นี้นะครับ เพื่อมา ทำการ ถ่ายทำนะครับ อือซ้ำลือๆเนาะ ดูครับโอ้ นี่นะ ก็กำลังจะจัด
ไม่เกี่ยวนะผู้หญิงมันขับอะไรก็ได้หมดเลยเนาะ
จริงๆผู้หญิงขับกระบะก็ก็เท่ดีนะครับ
เออ ไม่เกี่ยวกันหรอก
กำลังจะจัดสถานที่นะครับเตรียมถ่ายทำครับ ก็อันนี้เบื้องหลังนะครับ
เขาสัญญาว่าเขาจะ ช่วยทำช่องให้ออกให้ด้วยเลย
<laughs>
เออ ใหญ่ดีกว่า อันนี้มันรถติดหรือยังนี่
อันนี้ ใช่ใช่กระบะมันสะดวกกว่าครับเวลาขนของ
ใช่ เวลาเพื่อนๆอยากมาด้วยอยากมาเที่ยวที่บ้านพ่อก็ นี่เนาะ ไอ้ยะ เงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหนไง
เออ คุณ
อันนี้
คุณฟอร์มองนะครับ
สนุกสนานเฉยๆนะครับไม่มีไม่ไม่มีปัญญาหรอกครับ
โอ้ พอไม้นั่งนี่เข้ามากเลยครับ จะเป็นการ เซ็ตกล้องเซ็ตอะไรเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ก็จะไปรอดูตอนถ่ายทำจริงเลยนะครับ
มันเยอะเขา เนาะเขาต้องแข่งขันกันสูงเรื่องการออกแบบเรื่องการอะไรฟอร์ดก็เลย
โอ้
ได้เวลาปรับโฉม
เป็นสีทองครับ โฉมหน้าใหม่ครับ
ฟอร์ดบ่
ฟอร์ดครับ
ฟอร์ดครับเป็นฟอร์ดรุ่นใหม่นะครับนี่
เอาผมก็ลงนะ
นี่ก็กำลังเตรียมพร้อมกันเลยนะครับนี่
สีขาวก็สวยแล้วนะครับ อ่า <laughs> อ่า อันนี้ก็เป็น ครับ โอ้ ดูครับ วันนี้น่าจะเป็นรถทดลองขับนะครับ อืม นี่ครับโอ้ สีนี้ก็สวยนะครับตรงด้านหน้าเขานะครับนี่ครับด้านหน้าเขาแบบ ยังไงมันใหญ่บึกบึนดีนะครับดูนะครับ เหมือนกับแข็งแกร่งนะครับดู โอ้สวยงามมากนะครับ
ถ่ายโฆษณาป่ะครับ
ฮะ
ถ่ายโฆษณาป่ะ
น่าจะถ่ายโฆษณา เปิดตัวรถรุ่นใหม่ของ Ford นะครับ
ครับเปิดตัวรถรุ่นใหม่ครับของฟอร์ดนะครับ
ครับ
สีสวยนะครับนี่
ปรับอีกใช่ไหมทัศน์
ใช่ใช่ใช่
ปรับ
อารมณ์ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยุ้ยมายืนตรงนี้เหมือนเหมือนคุยกับพี่เขาอะ
อืม
ไอ้กล้องผมจะเป็นมุมมองที่สาม
แต่ close up ไปใช่ไหม
ก็ครับอ่าพี่คนนี้
ก็ซ้อมบทกันก่อนนะครับ
ประมาณนี้ จะเป็นรถคันที่ คือ ไม่อะไร จุดมองให้พี่ ฮะ สคริปต์เหรอ สดหน้างานพี่
ก็เตรียมไมค์เตรียมอะไรก่อนนะครับ
ก็ประมาณว่าแบบ
ซ้อมบทพูดนะครับ
พี่จะเล่าว่าตื่นเช้าอ่าแนะนำตัวเองอันดับแรกแนะนำตัวเองครับพี่ครับแล้วก็ มีเป็นคนทำอาชีพอะไรเลี้ยงช้างอ่ะนี่คือแนะนำอาชีพของตัวเองอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ในหนึ่งวันเนี่ยตื่นเช้ามาเรา ไปเล่นกับช้างเล่นอะไรเงี้ยครับ
ทำจำตอนเช้าใช่ไหม
ก็เหมือนกับกิจวัตรประจำวันอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ กิจวัตรประจำวัน
สีหน้าไหนบอกมาได้นะ
เอารอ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 
อ่า
มันเป็นคนชอบหัวเราะอยู่แล้วไงเห็นกล้องแล้วมันอยากหัวเราะ
ใช่เอาเอาธรรมชาติพี่เอาเอาสีหน้าธรรมชาติได้เลยครับ
ฮะ อ๋อธรรมชาติเรามัน
เอาแบบแบบประมาณนี้ครับประมาณนี้เลย
นี่เนาะ
ครับ
อ่าพูดไปเลยหัวเราะไปเลยเนาะ
ใช่ได้ได้ได้
วันนี้ดีเหรอ
เดี๋ยวลองก่อนเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวลองได้ครับ
ชื่ออะไรวะนี่นะ
ใช่ครับ
ชื่อเล่นด้วยบอก
ชื่อเล่นด้วยก็ดีครับ ชื่อเล่นด้วยแล้วก็ทำ ผมเป็นคนเลี้ยงช้างเออเออผม
อ๋อ
ผมเป็นคนเลี้ยงช้าง
ครับ ผมชื่อ นายนิรุตสารงามนะครับผม
สารางามนามสกุลเหมือนเพื่อนผมเลย
หรือว่าชื่อเล่นก็ไม้ครับ มีอาชีพเลี้ยงช้างก็ผูกพันกับช้าง ดูแลช้างมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับผม
อ่าประมาณนี้ครับดีเลย
อ่ากิจกรรมแต่ละเช้าของควานช้างนะครับก็คือแต่ละวันให้ช้างกินน้ำกินท่า
อันนี้
ครับผม ก็โยนหญ้าเสร็จก็จะให้ช่วงกลางวันก็ให้น้ำนะครับให้น้ำช้าง แล้วก็เก็บกวาดมูลช้าง แล้วก็โยนหญ้า วันหนึ่งก็ประมาณ ให้หญ้าช้างประมาณ สามสี่ รอบได้ครับผม ช่วงเย็นก็ ทำความสะอาดเก็บกวาดมูลช้างเสร็จ
มานะครับมาจอดก็จะยกหญ้าขึ้นรถนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายทำนะครับ อ่า
เบาะหลังก็ได้แนะนำพี่
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาครับมาครับ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ โอ้โหถ่ายแบบชุลมุนมากนะครับผม ชมสาวิ่งไปทั่วครับ <laughs> วิ่งไปทั่วครับ
มามาลงมาเร็ว นะ
โอ้โหดึงยาลงครับ เป็นการถ่ายที่แบบชุลมุนมากนะครับผม เพราะว่าเอาสุพรรษามาถ่ายนะครับ <laughs> วิ่งไปแล้ว เขาคิดว่าพี่ฟิล์มอยู่ข้างในรถสีขาวนะครับผม โอ้วิ่งวิ่งแรงมากครับ
ไปก็จะเป็น สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะให้ช้างมา ยืน
อันนี้ช้างอยู่ข้างหลังได้ไหมพี่
ได้ครับได้ ช้างจะกอดงวงประสานงวงกัน ครับสวยงามครับ อ่าสวยงามครับสวยงาม
โอเคครับทีนี้
อ้าว
ทีละคัน
ครับ
ถามพี่ไม้ยัง พี่ไม้หล่อยังมาตรงนี้ไหมตรงกลางเลย
ลุง
เอาช้างขยับช้างขยับมาขยับไป
อันนี้ก็เป็นถ่าย ภาพนิ่งนะครับนี่
ครับผมหนึ่งสอง
อ้าว
ครับ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
กดไลค์ด้วยนะครับ
ครับหนึ่งนะ
ชัดมากเลยนะครับนี่
ทีนี้พี่ไม้มายืนตรงนี้เลย
สวยมากเลยนะ
เอาไปกาวข้างหลังชูงวงเร็วช้าง
ช้างชูงวงจ้าหนึ่งสองสาม
นี่นะครับ
โอเคทีนี้ขอพี่ไม้คนเดียวครับผม
มีแต่
พี่ไม้เอาตรงปลายก่อน
ช้างช้างก็รอคนก็รอเหมือนกันนะครับนี่
เอาเหมือนเดิมก็ได้เอา
นะครับ
ทีนี้เอาแบบเท่ๆก่อน พร้อมนะครับผม
อันนี้เป็นภาพเดียวนะครับนี่ เป็นคุณพ่อไม้คนเดียวนะครับ
ครับผมพร้อมนะครับผมหนึ่ง สองสาม
เจ้าเดียวเลยนะครับ
สอง ไม้กดไลค์แล้วเนี่ย
ครับ นี่ โอ้ โอ้ดีมากเลยนะครับสวยมากเลยนะครับ
โอเคเรียบร้อยครับต่อไปทีละคัน ที่
แล้วไม่ขอบ
ไปยิ้มไปยิ้ม อ๋อ
เป็นไร
อะไรของหนุ่มชูงวงนะครับ
ไหมครับ
ไม่แป๊บหนึ่งพี่นายแป๊บหนึ่ง
โอ้
ไม่ได้ไม่ต้องหนีตา
ก็ นานนานๆเห็นครั้งนะครับนี่
นี่น้อง
ก็ใส่แว่นรอเลยนะครับนี่ โอ้ รอเลยนะครับ
ตรงนี้นะ เรียบร้อยครับ
เอาแว่นไหมเอาแว่นไหม
เอาแว่นไหมพี่ยุ้ยเอาแว่นป่ะ
ไม่ได้หยีตาเลย
อ๋อไม่ได้ ทีนี้เอาคันไหนก่อนเอาไว้แท็กก่อนไหมเอาคันขาวถอยก่อน
กดกดเออ สวยงามครับสวยงาม กดไลค์สูงๆเออดีครับโลครับโอ้สุดยอด ฟอร์ดครับผม สวยงามครับใหญ่อลังการครับผมฟอร์ดสีส้มครับ สวยครับสุดยอด
เรียบร้อยครับโอเค
อ่าโอเค
ผ่าน
อ่าควานช้างหันหน้ามาครับ กดไลค์หน่อยเร็วกดไลค์หน่อย เอายืนขึ้นด้วย กดไลค์กดไลค์เออโอ้ สวยตัวนี้สวย กดไว้นานกดนานกดนานลูกกดนานเออดีสวยงามมากครับ ระดับโลกครับฟอร์ดครับผม เนี่ยฟอร์ดรถคันใหญ่ครับผม บิ๊กฟอร์ดครับ สุดยอดครับผม อ่าสวยงามสวยงาม กอดดีๆเออกอดไว้เร็ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เทคเดียวผ่าน เอาเลยครับพี่เอาเลย อ้าว สวยงามสวยงามเตอร์กูอินเตอร์เร็วกอดเออ กอดนานกอดนาน ช้างกูอินเตอร์ ระดับโลก อ้าวฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด เดี๋ยว สวยสวยสวย หล่อครับ ช้างนอนครับโอ้ ยอด ช้างนอนช้างนอน ชูงวงชูงวงสวย ชูงวงด้วย ยอดครับ
สวยเลยครับสวยเลย เอางวงลงเอางวงลง
เอางงลงงงลง อ่า
เอาลงเลยครับเอาลงเลย
เออดีดีสวยสวยเห็นงาชัดโอเค
อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
กดไลค์หน่อยควานช้างข้างบนกดไลค์ เออดีดี
เรียบร้อยครับ
อ้าว
ได้แล้วครับผมคนเก่งนะครับแอนห้าสี่สามสองหนึ่งครับ
อ่าครับผมวันนี้เราก็ พาช้าง อ่าพลายงามนะครับกับซีโดสิริมงคลนะครับมา ถ่ายทำโฆษณาฟอร์ดนะครับผม ยิ่งใหญ่ที่สุด แห่งประเทศไทยครับมีอยู่ที่นี่ที่เดียวครับสุรินทร์ครับผมฟอร์ดนะครับผมอ่าช้างทำไมครับผม ก็ฝากติดตามผลงาน อ่าช้างของเราได้นะครับทางช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ YouTube นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเอาบนสูง ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go
<laughs> อีกรอบตรง let's go อีกรอบพี่ตีลังกาอีกรอบหนึ่งตีลังกาอีกรอบหนึ่ง
ฮะ บอใช่ใช่ใช่
สี่สามสองหนึ่ง
ฝากติดตามผลงานทางช่อง Family SRITHAPTHAI ของเราได้นะครับบนหู สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.
โอเค